สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกาบี้ฟิล์มอยู่ที่โลตัสลานกระบือนะครับพาแม่มาซื้อกับข้าวซื้อของใช้ที่จำเป็นนะครับ โอเคครับแมงกาบี้ก็จะเดินทางกลับวันพรุ่งนี้นะครับสิบเก้ากรกฎาคมนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ข้างในโลตัสดีกว่า อุ้ย ไม่เอาตะเอาตะกร้าไปยัง ตะกร้าตะกร้า เอายัง ชุบ ป่ะ มีไก่มีไก่ด้วย แกไปไหนแล้วนู่น โลตัสก็คนเขาเลิกงานเข้ามาก็ซื้อของกันนะครับ ใส่นี้แม่ เอาใส่นี้ ในนั้นเดี๋ยวค่อยถ่ายถ่ายที่หลัง เออ นั่นแหละ
ตัวไวนะ
อืม จะซื้ออะไรก็ซื้อน้ำมันเอาอะไรก่อน
ปลากระป๋อง
ฮะ
ปลากระป๋องไฟใส่บาตร
แล้วน้ำมันมียัง
น้ำมันยังสองขวดละ นี่มันมีถูกไหม
ถูกงั้นก็ซื้อในโลตัสมันถูกอยู่แล้วแหละ
ก็สองขวด
อืมเอาไปสักขวดนึงนะ ห้าสิบเดี๋ยวนะตัวนี้ห้าสิบบาท
สองขวดเลยน่ะ
ตัวนี้นะเออสองขวดห้าสิบร้อย
มันจะได้ น้อย
อ่าทุกคนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมค่อยเดินทางไปถ่ายน้องต้นข้าวนะวันนี้ขอพาแม่มาซื้อของที่ที่ตลาดก่อน หนักนะเนี่ย ได้รถดีละ ปลากระป๋องอยู่ฝั่งนู้นมั้ง ไปไปฝั่งนึงอะ นี่พวกน้ำปลาพวกซอสอ่ะมีปะไอ้ซอสฝาเขียวยังเหลือปะ ขวดเล็ก ใส่ไปเลย
นุชทำอะไร
เอาน้ำปลาไปสักขวดไหมแล้วน้ำปลาใหญ่เนี่ยน้ำปลาแท้เนี่ยสามสิบบาท
ของขวัญล้ำค่าที่ส่งต่อได้ด้วยการให้จากใจขอเชิญร่วมบริจาคในโครงการเข็มวันอนันต์
เนี่ย สามสิบบาทอืมสามสิบบาทน้ำปลาแท้ แท้ก็จะอร่อยหน่อยนะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Care We Share Lungs We Care เพื่อมอบโอกาสให้ผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจ
น้ำปลาผสมก็เค็มเค็มเกลือ อ่า น้ำมันหอยมีแล้วใช่ไหม
แพทย์กลับไปใช้ที่บ้าน
น้ำมันหอยมีแล้วใช่ไหมเนี่ยน้ำมันหอยอ่ะเนี่ยน้ำมันหอยนี่นี่นี่
ไทยพาณิชย์
ไอ้ขวดเล็กข้างบน อ่ะเอาขวดเล็กไป
สี่ห้าห้าศูนย์แปดสองสามหนึ่งสี่
เออ
ปลากระป๋องเนี่ย
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
เอาไหน
ปลาเพชรเนี่ย
ไอเดี๋ยว
ที่หวานหวานปุ๊บชอบ
ไปไหนแล้ววะ
ตรงเนี้ย
อ๋อนี่ไง
ใส่บาตรห้าเมื่อย
เอาตาอะไร
สามเพชรหรือเปล่า
เพชร ตัวไหนอะ มันมีแต่สามแม่ครัวกับไอ้นี่เชฟ
มีอะไรแล้ว
อันนี้มันถูกถูกสุดอะมันจะไม่ค่อยอร่อยนะ มันก็ถูกแหละแต่มันไม่ไม่ค่อยเข้มข้นอะนะ
แหมที่ใส่บาตร
จะเอาไงเอาเอานี้แหละอ่ะ
ใส่บาตรพระ
อืม เอา เอานี้ไปด้วย อืม สิบสี่บาทสิบสามสิบสี่ มันห่างกันบาทเดียวอืมเมื่อกี้ป่องเนี่ย อันนี้ เอาอีกกระป๋องนะตัวนี้ ไหนวะ อ่ะได้แล้ว โอ้โคตรหนักเลย <laughs> ว่า
ดำมอง
ฮะ
งาดำ
เอาอะไรนะ
นม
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 นมน่าจะตรงไปไอ้ตรงนี้เป็นของใช้ ตรงนี้ เนี่ยโซนนมอ่ะ นี่แหละโซนนี้แหละเข้าไปโซนนี้เลย เดี๋ยวหาให้ นั่นไม่ใช่งาดำใช่ไหม
อืม
เดี๋ยววางก่อนหนัก
นี่
นี่ไงงาดำ เนี่ยนี่ก็งาดำเนี่ยงาดำ เอากี่กล่องครับเพราะว่าได้ซื้อทั้งทีแล้ว เท่าไหร่ เอารถเข็นเออ
นี่ไหน
อันนี้ใช่เปล่าวะ
ใช่แล้ว
อันนี้ไม่ใช่เออนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ ไอ้อันโอ้
อ่ะโอเคเอาสองแพ็ค
อืม
ได้นมงาดำ
นี่แล้วเขาจะหิวข้าวไม่ค่อยได้หิวแล้ว
นะครับ โอเค
นักก็
ไป
โลดล้ม
ของใช้มีไหมเนี่ยแชมพูสบู่แชมพูอะไรมีป่ะ
โอ้ยเนี่ย
อืม
มีเลยเหรอ
ฮะอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งซ้ายเลี้ยวซ้ายไป นั่นแหละ นี่แหละโซนนี้แหละสบู่แชมพูอยู่ขวามือ นู่นขวามือนู่น นู่น ขวดเล็กก็อยู่ฝั่งนู้น อืม เอาเลย โลตัสมีแต่มีแต่อันใหญ่ๆเนาะ นี่ขวดเล็กขวดเล็กอยู่นี่นี่นี่ขวดอยู่นี่ นึกว่าจะไม่มีขวดเล็ก เนี่ยขวดเล็ก ซันซิล พวกนี้ใช่หมดเลย ซันซิล พวก
อืมอืม
ซันซิลนี่เนาะ
อืม
อืมเอาไปสองขวดแต่มันยี่สิบบาทเอง สบู่มีไหมเนี่ย
นี่ละ
ตรงไหนวะนี่นี่นกแก้วเอานกแก้วไหมหรือไม่เอา
โอ้ขัน
ขานอีก
หาย
เอาอย่างอื่นแล้วกันไม่ใช่นกแก้ว
อย่างนี้ที่พอมเคยใช้น่ะ
อ่าเดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่อยู่นี่
อืมไง
นี่นี่อยู่นี่ อยู่นี่นี่นี่โปรเทค อืม มันมีสามก้อนมั้งอ่าไป พอแล้วไปแล้วทุกคน นะครับสวัสดีทุกคนนะ พรุ่งนี้แมงกะบี้เดินทางกลับนะครับวันนี้มาพาแม่มาซื้อของโลตัสก่อน นะครับ แม่เขาขาขาไม่ค่อยดีนะทุกคนนะ ดีหน่อยที่ฝนมันไม่ตก ตอนแรกลมมาแล้วแหละ เดี๋ยวเราต่อแถวนะครับตรงไหนเอ่ย มามาฝั่งนี้แม่ฝั่งขวานู่นฝั่งขวา อ่าโอเค รอ จะรอก่อน ก็ได้ หลายอย่างครับของกินของใช้ ของใช้ที่จำเป็นนะนะของกิน หลักๆนะครับ
ถูกมาแล้วพี่
เดี๋ยวรอก่อน โอ้โห เพื่อ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ ครับ ไม่มีครับ เดี๋ยวรอแม่ เอาตะกร้าใส่ พอไหมเนาะ พอหรือเปล่าเดี๋ยวผมว่าเออ เอาไอ้พวกน้ำน้ำอยู่ล่างดีกว่า เอาน้ำน้ำอยู่ล่าง อืมอันนี้อะไรอ่ะ
เทียม
อ๋อเหรอ หอมแล้วกระเทียม
อันนี้หอมอันนี้กระเทียม
อ๋อโอเคโอเคผมก็นึกว่าอะไร
ลูกค้าถ้าไม่มีสมาชิกน้ำมันจะขวดละห้าสิบบาทสนใจสมัครไปไหมคะใช้แค่บัตรประชาชนนะลูกค้ามันจะเหลือสี่สิบสองบาท
อ่ะ ถ้างั้นแม่เอาบัตรประชาชนให้เขา อ่าเพราะเพราะแม่ผมได้มาอยู่ โอเค
โอ้
เดี๋ยวรอ
ได้เอามามั่งอยู่กระเป๋าโน่นนะ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอานี้ไปก่อน ฮะ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
มันจะเหลือสี่สิบสองบาทนะลูกค้าจากห้าสิบ
ไม่ได้มี
ใช้ใช้ใช้ได้เหรอ
ได้
อ่าโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ เอ๊ะปกติแม่แมวบัตรประชาชนใส่ในกระเป๋าตังค์อะ
ก็เมื่อวานไปโรงพยาบาลนะ อยู่กระเป๋าโน่นเลย
อ๋อ
ลูกค้ายี่ห้อนะคะ
โอเคโอเค
อยู่กระเป๋า
ทีหลังต้องพกนะบัตรประชาชนน่ะต้องพกกระเป๋าตังค์ตลอด เพราะว่าทำธุระมันต้องใช้นะ
ทั้งหมดหกร้อยบาทค่ะ
อ่ะโอเคเงินสดครับ รอดไหมเนี่ย
อ่า
รับมาหนึ่งพันนะคะ
ดูก่อนเอาให้รอด เตรียม ยึด ได้ไหม
ละมั้ง
มันก็เต็มแหละแต่คราวนี้ก็ต้องหาวิธีใส่
สี่ร้อยบาทเงินทอนจ้ะเดี๋ยวรอใบเสร็จสักครู่นะคะ
โอเคครับว่าพอดีว่ะ <laughs> เออ
ใบเสร็จจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ อ่าเดี๋ยวรอบหน้าให้แม่มาสมัครนี่ดีกว่าไม่รู้ไงเดี๋ยวสมัครให้
อยู่กระเป๋าโน่นนั่น
สมาชิก
อื้อหือไป
ไปโรงพยาบาลนะ ว่าต้องยึดใส่กระเป๋าเลย ยืม
ทีหลังต้องต้องพกตลอดไอ้บัตรประชาชนนะห้ามห่างเลย โอ้ทุเรียน โอ้ฝนไม่ตก โอ้รถจอดอยู่นู้น ก็ประมาณสามสามกิโลนะทุกคนนะ ประมาณสามกิโล อ่ะนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแมงกะบี้ก็ ก็จะขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับนะทุกคนนะวันนี้ก็ เอารถเทน่า นะครับมานะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ